ทำไมตัวแทนประกันชีวิตถึงเป็นงานที่ดีและมีอนาคต
อีก3 เดือนนัทจะพาทีม Signature 100มีสมาชิก 10 คนครับ
โลกต่อจากนี้ไปจะเผชิญกับความผันผวน มนุษย์จะต้องปรับตัวเข้ากับเหตุการณ์ที่ไม่แน่นอน ภัยที่คาดเดาไม่ได้ ดังนั้นตามกฎหมายทางการเงินแล้ว ประกันชีวิตเท่ากับปลอดภัย ตัวแทนประกันชีวิตยิ่งมีมาก เท่ากับสังคมยิ่งปลอดภัย แล้วคุณล่ะครับ คิดยังไงกับงานนี้ ถ้าสนใจงานนี้ยินดีครับยินดี ช่วงนี้มีโปรแกรม LA Life Advisor ของ AAA ครับ ยินดีต้อนรับผู้เปิดโอกาสให้ตัวเองทุกท่าน เข้ามาเรียนรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ใหม่ๆ ระหว่างการเรียนรู้รับเงินเดือนไปเลยครับ เดือนละ 4,000 บาท ให้ 2 เดือนในช่วงการเรียนรู้ ถ้าเกิดงานและผลผลิตได้รับโบนัสเพิ่มอีกงานละ 1,000 บาท จบโครงการภายใน 2 เดือน รับเงิน 10,000 บาทเลยนะครับ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้ครับ นักชวลิตชีวิต 8 ด้าน สวัสดีครับ